โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ mungzer Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits นะครับผมและตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับผมนั่นแหละ โชว์ข้าวโพดหน่อยเอ้ยไม่ใช่นะ
เฮ้ยอะไรพี่อะไรพี่อ๋อต้องการผลพ้าผมเหรอเฮ้ยผลพ้าแลกอะไรได้วะผมมีแค่ผลพ้านะพี่นะ เฮ้ย คุ้มมะเนี่ยชาร์จไม่เคยเล่นด้วยแล้วก็ได้ผลซาวอะไรเนี่ย
ไม่ดีกว่าถ้าเป็นช็อตเมื่อกี้นี้ทุกคนจะทำการ trade ผลไหม ผมถาม
เฮ้ย PUP mungzer โอ้โห ผลสายวงสายฟ้าโอ้เอาดี เอาจริงเหรอมันห้าวซะด้วยไงแล้วผมก็ค่าหัว 3.8M แล้วมันก็ค่าหัว 3M มาดิน้องมาดิน้องน้องจะมาบุกกับพี่เหรอ พี่เล่นไม่เป็นหรอก
คือผมจะบอกว่า
ถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนนะครับแนะนำให้ไปดูนะครับว่าผมทำไมผมถึงจับผลสั่นหรือผลเค้กเนี่ยมาเล่นเพราะว่าผมทำคอนเทนต์นี้คลิปนี้ไงแล้ววันอื่นผมเล่นผลนี้ไม่เป็นและผมก็ทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วแล้วมันก็มีคนมาท้าผมแบบเรียวๆอย่างนี้เลยมาดูกันเลยครับว่าผมจะรอดหรือเปล่าด้วยครับขอให้รอดเถอะ ว้ายเชี่ยมันมาเร็ว มันมาแล้วเยอะคอมโบโคตรโหดคอมโบอะไรเนี่ย คอมโบปืนพิษในตำนานหรือเปล่าเฮ้ยของแท้กูแล้วกูใช้ผลอะไรเนี่ยแล้วกูใช้ผลขี้โกงขี้กากด้วยกูเล่นผลนี้ไม่เป็นนะครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนผมก็จะรู้นะครับว่าผมมาเล่นผลนี้ก็ทำคลิปเฉยๆ ทันเว้ย มาดิน้อง มาดิน้อง พลังขึ้นเตา วู้ฮู้ เฮ้ยมึงหนีไปได้ว่ะ มาดิน้อง มาดิน้อง มาดิน้องว้ายเย้ ผมเล่นไม่เป็นเว้ยผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นไง กูต่อยอ่ะกูต่อยแม่ง อย่า โอ้ เอ้ย วู้ฮู้ ฮะ ฮะอะไรอ่ะผมทำอะไรไปมะ พลังขึ้นเต่าทานฟ้า เชียร์คนดูเชียร์คนดูเชียร์แม่งผมเล่นไม่เป็นเฉยหรอกผมเล่นไม่เป็นเฉยหรอก ผมมือใหม่เลยผมมือใหม่เลยมึงตึงยังวะพี่ แม่งตึงจังเลย ไอคนเล่นเป็นกับไอคนเล่นไม่เป็น UP กันก็จะประมาณนี้แหละฮะ ผลเค้กกูไม่เล่นไม่เป็นด้วย ว้ายมึงก็จูเก่งจัดเลย เฮ้ย จะไปไหนเฮ้ยทำไมผลเค้กผมมันสั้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 นจังเลยอะอะไรอะผลเค้กกูมึงมามึงจะไปไหน เออมึงมาเด้ ไปไหนแล้ววะ มึงมาดิมึงมาดิน้องมึงมาดิน้องมึงไปไหนอะน้องน้อง เมื่อดิน้อง ต่อยกูต่อยกูต่อยอย่างเดียวกูต่อยอย่างเดียว กูต่อย กูต่อย วู้ ตูม ตูมไอ้เกนกูเล่นมั่ว ว้าวอาจารย์ ลุบ เว้ยไอ้เหี้ย เจอสเต็ปมั่วกูเข้าไปก็ตายไปเลยนะครับพอดูครับค่าหัว 3M กองทัพเรือสเต็ปโบราณโบราณงั้นเหรอก็โดนพี่สเต็ปมั่วเข้าไปก็ตายได้เหมือนกันนะครับ มันจะหาว่าผมอะไรดี ว้ายมันมามึงมาเร็วจังวะเฮ้ยจะมาทีเผลอดิเฮ้ยเฮ้ย มึงมาดิ เฮ้ยน้อง อย่า จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะต่อยต่อยต่อยมึงเจอมวยมึงเจอมวย มึงเจอมวยมึงเจอมวยมึงเจอมวย เอื้อกูเจ็บหนัก มันเอาผมลงน้ำอ่ะเอามันจะเอาผมแล้วทุกคนไม่เอาผมแล้ว มึงดิมึงมาดิ โดนทุกดอกบอกว่าเพื่อนรัก อุ้ยมันเลยโคตรเร็วเลย ว้า ว้าย วู้มันหนีผมทุกคนถ้าสมเมื่อกี้ผมยิงโดนน้ำมันตายแล้วเป็นใครมาเสือกไอ้หวนผาน้อยมึงอย่ามาอย่างตรงนี้ ว้ายก่อนมันเอากูแล้ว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 เหรอ ดูเลือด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 ขอดูเลือด มึงไปไหนอะมึงไปไหนอะ มันไปไหนแล้วอะ ลงมา หนีได้เว้ยคนดู พักก่อนพักไปก่อนพักไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยใครไอ้เหี้ยเฮ้ยใครอีกอะเนี่ยน้องเอ้ยโอ้โหยมึงรวมกูขนาดนี้เหรออ๋อมันรุมกันคือมันจะเล่นผมคนเดียวไง ไอ้เหี้ยกูโดนลุมทุกคนผมโดนลุม อ๋อ กูไม่เดี๋ยว ฮัลโหลตุ่ม ตาย ตุ่มยังไม่โดน เฮ้ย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 มึงอย่ากวนกูดิกูจะฆ่ามันได้เลยไอ้ผลประตูแม่ง ไอ้เฮ้ยทุกคนแม่งมาเอาผมแล้วทุกคนแม่งเอ้ยโอ้ยเหี้ยกูจะฆ่ามันได้แล้วกูจะฆ่ามันได้แล้ว คือผมจะฆ่าไอ้ตัวนั้นได้แล้วคนดู อะไรวะคือมันจะมาเสือกทำไมเนี่ยไอ้ผลประตูเนี่ยใครมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรเดี๋ยวกูส่งแบนแม่งเลยกูคือ GM มาก่อนไว้น้อง ผมก็ท้อนะครับแต่ว่าผมเล่น Blox Fruits อยู่ดีแล้วแม่งผมกำลังทำการไปหนึ่งกับคนที่มันท้าผมแล้วก็คนที่ท้าผม มันเอาใครมาหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นคนละคนกันวะทุกคนครับแล้วผมก็เสียค่าหัวด้วย คือมึงจะมาเสือกอะไรตอนที่แบบเขากำลังพีกันน้องดูผลกูด้วยกูเล่นผลนี้ไม่เป็น คือคลิปนี้ ต่อยแม่ง ไม่น่าต่อยเลย ก็แบบว่านะครับผมค่อนข้างที่จะคิดถึงคลิปเก่าๆใครทำมา อ๋ออะไรเนี่ยเพื่อนทักมาทำเฮียอะไรเนี่ยเล่นเล่นมาดิสอ๋อเพื่อนผมมันจะชวนเล่นเกมพีบงพีบีสำหรับใครที่ไม่รู้จักเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมก็คือคนที่แบบว่าผมเล่นเกมด้วยกันประจำนะครับในเวลาที่ผมลงช่องเนี้ยเนี่ยคนนี้แหละโอ๊ยชนไมค์ชนไมค์คนนี้แหละไอเนี่ยแกล้งเป็นเกย์จีบเพื่อนมีคนบอกว่าพี่ครับลองแกล้งเป็นเกย์จีบเพื่อนพี่หน่อยแม่งกูก็สรรหาทำเนาะน่าอายแต่คลิปนี้มีคนดูตั้งเกือบ50,000เลยก็คิดถึงนะ แต่คนดูคงจะจำพวกผมไม่ได้แล้วแหละผมทำคลิปกับเพื่อนบ่อยๆแต่เพื่อนผมก็ยังอยู่กับผมประมาณ 2-3 ปีเลยนะถึงแม้นะครับเราอาจจะแบบว่าไม่ใช่คนดังแล้วนะครับก็อาจจะไม่ดังเหมือนแต่ก่อนหรือว่าผมไม่ดังอยู่แล้วก็เถอะ <laughs> ถึงแม้อดีตผมจะเคยมีคนดูเยอะเป็นหมื่นเป็นล้านอะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็ไม่มีคนดูแล้วแต่ถึงแม้ยอดวิวของผมนะครับอาจจะแบบน้อยเกินไปแต่เวลาที่ผมทำคลิปลงไปทุกคลิปเนี่ยทุกๆวันนี้เนี่ยผมทำด้วยใจนะครับถ้าคนดูสนุกผมก็สนุกด้วยนะครับคือแบบว่าผมอ่ะเป็นไอ้คนที่แบบว่าชอบอ่านคอมเมนต์คนดูไงถ้าแบบว่าคนดูคอมเมนต์มาในคลิปผมเนี่ยผมโคตรดีใจเลยนะเว้ยงั้นก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ คือผมก็ขยันลงคลิปทุกๆวันด้วยเพื่อแบบว่าจะแบบว่าให้วิวกลับคืนมาอะไรเงี้ยก็โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับ ก็โอเคนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมขอตัวไปแล้วนะครับฝากการกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับแล้วเจอกันนะครับคนดูครับ see you again ครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ
今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日。